ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนคูณยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนคูณ ตั้งอยู่ที่ 215 หมู่ 17 ตำบลโนค้อ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ มีบุคลากร 13 คน บริหารงานโดยนางสาวลีลาวดีศรีหบัน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนคูณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนคูณ ได้จัดการศึกษาให้กับประชาชนครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้ง 5 ตำบลได้แก่ สกร.ตำบลโนนค้อ สกร.ตำบลบก สกร.ตำบลโพ สกร.ตำบลเหล่ากวาง และสกร.ตำบลหนองกุง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนคูณ ได้ดำเนินการทั้งยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน สกร.อำเภอโนนคูณ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินตามโครงการห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประจำปี 2566 ได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว และจัดทำประกาศผลการประเมินห้องเรียนสีขาวของสกร.ตำบล ทั้ง 5 ตำบลทุกภาคเรียน มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ 1. จัดทำประกาศสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2. บริหารจัดการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. การจัดสภาพแวดล้อมปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่ม ที่มีแอลกอฮอล์ และมีการติดตั้งเขตเครื่องหมายปลอดบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เห็นได้อย่างชัดเจน 4. สอดแทรกเนื้อหาของโทษของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมต่างๆ 5. การมีส่วนร่วมของนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. ดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้เกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7. จัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการทะเลาะวิวาท เช่น กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือกศน.อำเภอโนนคูณ กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมกลุ่มอาชีพกลุ่มสนใจกลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ มาตรการที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา สกร.อำเภอโนนคูณมีระบบติดตามผู้เรียนรายบุคคล มีข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล มีการจัดทำระเบียนข้อมูลรายบุคคล แบบการเยี่ยมบ้านผู้เรียนเพื่อติดตาม และแก้ไขปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบพร้อมทั้งมีการคัดกรองผู้เรียนกลุ่มปลอดภัย กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพกลุ่มค้า โดยการสุ่มตรวจในทุกภาคเรียน มาตรการที่ 3 มาตรการด้านการรักษา สกร.อำเภอโนนคูณมีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นในอำเภอโนนคูณ โดยสกร.อำเภอโนนคูณ มีการกำหนดนโยบาย และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบำบัดรักษา และจัดให้มีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสกร.ตำบลทุกตำบล มีการแต่งตั้งคณะกรรมการคลินิกเสมารักษ์ มีการกำหนดขั้นตอนคลินิกเสมารักษ์ พร้อมทั้งบันทึกให้การกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสนารักษ์ บันทึกให้คำปรึกษา ตลอดจนรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สกร.อำเภอโนนคูณได้มีการจัดตั้งตู้เสมารักษ์หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องราวร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด และรายงานผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งดำเนินการจัดตั้งชมรมมุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ สกร.อำเภอโนนคูณมีนโยบายยุทธศาสตร์วิสัยทัศน์ พันธกิจเป้าประสงค์แผนงานโครงการ กำหนดมาตรการการลงโทษ สร้างขวัญกำลังใจ และจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน3ระดับ มีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข พร้อมทั้งมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานสาธารณสุขสถานีตำรวจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อดำเนินกิจกรรมร่วมกัน พร้อมทั้งมีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน สกร.อำเภอโนนคูณ เป็นสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข มุ่งมั่นในการจัดการศึกษา เพื่อให้นักศึกษาทุกคนเป็นคนเก่งคนดีมีคุณธรรม และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและมีคุณภาพ สกร.อำเภอโนนคูณ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ